แห่ตีความมดดำโพสต์ขอบคุณพ่อสุชาติตันเจริญ โยงปมเก้าอี้ประธานสภามดดำคชาภาตันเจริญ พิธีกรฝีปากกล้าคนดัง โพสต์ขอบคุณคุณพ่อสุชาติตันเจริญ ภูมิใจนะที่ยังเชื่อลูก หนูเชื่อบนเส้นทางประชาธิปไตยยังสวยงามเสมอ ทำเอาแห่ตีความปมร้อนศึกชิงประธานสภา สอดจบสวย วันที่ 2 กรกฎาคม จากปมตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ระหว่างพรรคก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทย ซึ่งพรรคก้าวไกลเสนอชื่อนายปฏิพัฒน์ สันติพาดา สสพิษณุโลก ในฐานะกรรมการบริหารพรรค ขณะที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้เปิดตัว แต่ชื่อของพ่อมดดำ นายสุชาติตันเจริญ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ถูกจับตามองว่าอาจจะได้นั่งเก้าอี้ประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งวันนี้ทั้งสองพรรคยังไม่ได้ข้อสรุป หลังการประชุมแกนนำ 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ที่พรรคก้าวไกลช่วงเที่ยงที่ผ่านมา ล่าสุดมดดำคชาภาตันเจริญ พิธีกรฝีปากกล้าคนดัง โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า พ่อภูมิใจนะที่พ่อยังเชื่อลูกคนนี้ได้บ้าง หนูเชื่อบนเส้นทางประชาธิปไตยยังสวยงามเสมอ ภูมิใจที่เป็นพ่อลูก ซึ่งก่อนหน้านี้มดดำเคยโพสต์ภาพเมื่อครั้งที่พิธาเคยมารายการแฉ พร้อมได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า ขอเป็นหนึ่งเสียงที่สนับสนุน เพราะนี่คือเสียงของประชาชนคนไทยที่มติเอกฉันท์แล้ว ที่ทำให้ @moveforwardparty.official @pita.ig และทุกคนในพรรคก้าวไกลชนะเลือกตั้งครั้งนี้อย่างถล่มทลาย ขอสนับสนุนให้พรรคก้าวไกลได้จัดตั้งรัฐบาล ในนามพรรคก้าวไกล และสนับสนุนให้ทีมพิธาได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทย